สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บราชครับ เกมเปิดแล้วนะครับ มีอัปเดตมีใครใหม่มาดูครับ บรูโน่ ฟร์นันเดส ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใครเข้ามารับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะไม่พลาดทุกคลิปครับ เรียบบูโน่ ฟร์นันเดส เป็น short time ไป แพ็ค short time ก็มีมานี่ครับ ดูในครับมี อะไรมาใหม่บ้างครับ แจกใครกัน เบอร์รับแจกอะไรเพียบเลยเนี่ย อะไรอ่ะ เลือกได้แน่เลย booster ดีกว่า เป็นแบบเลือกได้เหมือนกัน นี่เปิดใครวะเนี่ย เปิดฟรีใครวะเนี่ย พาไปดู โอ้เพื่อนได้เปิดฟรีด้วย โอ้ได้เปิดฟรี3แพ็คเลยเหรอ ของแท้ว่ะ มาดูกันเลย ไม่ได้ใคร แพ็คนี้ไม่ได้อะไรเลย มาว่ะ โอ้อะไรวะน่ะ มีแสงสีชมพูแต่ไม่มา โอ้ หลอกทำไมวะไม่ต้องหลอกด้วยวะ โอ้เฮ้ย มานี่ตัวหนึ่งก็ได้มา ไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเนี่ยฮะไอดีเนี่ย ไม่ให้สักตัวเลยเหรอ โอ้ตาย พอเลิกเล่น ก็มีมาเนี่ยเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ